เนี่ย นำมาห้อยไว้กับกิ่งของมะละกอนี่เลย เนี่ยนะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระรอกเข้าสวนนะครับ ก็ทำวิธีการนี้เลย เอาไว้ใกล้ๆบ้านนะกลิ่นมันแรง มันมีกระรอกมากวนนี่นะครับหนอนแมลงมาเจาะก็ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องการปลูก พืชผลนะครับแล้วโดนกระรอกโดนนกมาจิกบ้างนะครับ อันนี้เป็นมะละกอนะครับมะละกอของผมมันจะเริ่มสุกแล้วไงเห็นไหม มันเริ่มเหลืองแล้วนะครับ มีชุดแรกที่มัน เหลืองมาชุดแรกนะครับแล้วมันมี ลูกเห็นลูกเล็กนะไหม มันมีกระรอกนะครับ กระรอกเข้ามาเจาะ รวมทั้งประเภทหนอนนะครับหนอนก็เข้ามาเจาะ ชุดแรก จะมีหนอนมาเจาะเห็นไหม ไม่ได้กินผลผลิตเลยนะครับ เนี่ย วันนี้ผมมีวิธีการนะครับในการป้องกันพวกกระรอกพวกหนอนนะครับ ที่จะมาเข้าในสวนของพวกเรานี่นะ มันป้องกันได้จริงนะครับ ดู สังเกตผิวมะละกอของผมเนียนเชียวนะครับไม่มีแมลงไม่มีศัตรูพืช ไม่มี กระรอกไม่มีนกอะไรมาเข้าใกล้เลยนะครับ ผมทำตัวนี้เลย นี่เป็นลูกยอนะ อยากรู้วิธีการทำไหมป่ะผมพาไปทำนะครับมันได้ผลดีมากๆเลยนะเพื่อนนะ มาอันดับแรกนะครับเรามาเริ่มดูวิธีการตัดขวดกันเลยนะ ตัดขวดนะครับตัดยังไงก็ได้ให้มันเหลือแอ่งน้ำเอาไว้เก็บ ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการปาดอย่างนี้ ปาดอย่างนี้ ปาดสามมุม ปาดอย่างนี้แล้วผมก็จะใช้กรรไกรนะครับในการ ทำเป็นช่อง แบบนี้ ใครมี มะละกอสุก มีกล้วยสุกอย่างเงี้ย ตามสวนนะครับทำไปห้อยไว้ จุด ละขวดเลยก็ได้นะครับ มันป้องกันพวกกระรอก ป้องกันพวกนก พวกแมลงต่างๆได้ดีมากๆนะ ลูกยอถ้าเพื่อนๆไม่นำมาแปรรูปไม่นำมา ทำการ หมักอะไรมันก็เป็นลูกยอปกตินะครับแต่เมื่อใดที่เพื่อนๆทำการนำมาหมัก ในขวดน้ำแบบนี้นะรับรอง ความมันจะบันเทิงนะครับกลิ่นมันจะแรงมากนะครับไปต่อไปเราไปเก็บลูกยอมาใส่ขวดกัน เน้นเอาลูกยอที่มันสุกๆเลยนะ นี่นะครับ สุกอย่างนี้เลย นำมาใส่ขวดอย่างนี้ นี่ ไปหาเก็บมาใส่สัก 2-3 ลูก ได้การเลยกลิ่นแรงมาก ต่อไปนะครับเพื่อนๆนำมาบี้นะ หาไม้มาบี้กดเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ กลิ่น แรงจริง ไปเติมน้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวลมมันตีแล้วมันกระชอก แค่นี้พอ นี่โอ้โห รับรอง แม้แต่คนก็อยู่ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะทำเป็นที่ห้อยนะ นี่นะครับเปิดฝามา หาภาชนะมาหาอุปกรณ์มาเจาะขวด ผมจะใช้เป็นลวดนะครับ ลวดทำเป็นขดอย่างนี้นะ เอาไว้เป็นปมสำหรับห้อยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ฝาเลย นี่เราก็จะได้ที่ห้อยเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนำไปห้อยตาม กิ่งพันธุ์ของผลไม้ของพวกเราก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น วิธีนี้เหมาะสำหรับการทำในช่วงที่ว่าผลผลิตสุกนะครับ ผลผลิต จะเริ่มมีแมลงมาลงนะครับ ช่วงที่ออกดอกไม่ควรทำ เพราะว่าแมลงมันจะไม่มาเข้าผสมเกสรให้เราเนาะส่วนวิธีการนำไปวางก็ผมจะทำเป็นที่ห้อยอย่างนี้นะ เนี่ย นำมาห้อยไว้กับกิ่งของมะละกอนี่เลย เนี่ยนะครับ มันจะส่งกลิ่น อบอวลเลย หรือถ้าใครต้องการที่จะ ห้อยไว้ตามต้นพริกก็ได้นะ ต้นพริกต้นพืชอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ของผมมัน เน้นเฉพาะมะละกอนะครับ มันมีกระรอกมากวน มันมีกระรอกมากินลูกสุกนะยังไม่สุกดีซ้ำนะครับแค่ออกจากเหลืองๆน้องก็เริ่มเข้ามารบกวนในสวนแล้วนะครับ ก็ทำวิธีการนี้เลยนะครับ ได้ผลดีมากๆเลยนะเนี่ย ใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระรอกเข้าสวนนะครับ ทำวิธีการนี้เลย เนี่ยรับรองไม่มีนะครับหนอนแมลงมาเจาะก็ไม่มีนะครับ แต่สำคัญคืออย่า เอาไว้ใกล้ๆบ้านนะกลิ่นมันแรงนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะกับวิธีการป้องกันกระรอกป้องกันแมลงเข้าสวนศัตรูพืชมากินผลผลิตของพวกเรานะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับลูกยอ มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับนี่ นะครับวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ไปด้วยนะแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังเจอปัญหากระรอกมากินผลไม้อยู่เนาะผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบบ้างนะครับที่จะมานำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการป้องกันแมลงศัตรูพืช มากิน พืชผักในสวนของพวกเรานะครับยังไม่รวมถึงพวกแมลงต่างๆที่เข้ามาในสวนประเภทพวกกินใบนะครับผมก็ยังมีวิธีในการทำด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปละนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ